อนุญาตเว้าถึงเรื่องของวัดป่าวังน้ำเย็นนะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอ่ามีเพจเพจนึงเนาะเพิ่นก็ไปแฉเรื่องของวัดป่าวังน้ำเย็น เรื่องเกี่ยวกับว่ามีวัยรุ่นสร้างตัวของกาฬสินธุ์เนี่ย อ่านำเงินที่เป็นเจ้าของเว็บพนันนำเงินเกี่ยวกับเว็บพนันนี่มาฟอกฟอกขาวอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น เดือดร้อนนะ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยได้ออกมาให้ความชัดเจนเรื่องนี้นะอ่ะข่อยขอเว้าเนาะพี่น้องเนาะหลายคนอาจสิเห็นว่าข่อยอยู่วัดป่าวังน้ำเย็นเออข่อยขออนุญาตเว้าเลยเท่าที่ข่อยอยู่นะเท่าที่ข่อยเห็นนะหลวงพ่อนี่เป็นพระนักพัฒนา หลวงพ่อนี่ มีมือมือหนึ่งมีแต่คนมาขอให้เราซอยแน่รถพยาบาลซอยแน่รถโรงเรียนซอยแน่อันทุนการศึกษาซอยแน่มองนั้นมองนี้คือความเดือดร้อนนี่มาตลอดนะพี่น้อง และหลวงพ่อก็บ่ได้เอาเงินออกไปใส่จ่ายอย่างอื่นเลยนอกจากสร้างวัดสร้างโรงพยาบาลซื้อรถพยาบาล ซื้อ ว่าง่ายซะซอยคนฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้อิหยังทุกอย่างนี่ ในสายตาข่อยที่ข่อยเห็นนะ ข่อยเท่าที่ข่อยเห็นนะพี่น้องก็คือว่าหลวงพ่อนี่มีเมตตาคักแล้วก็ซอยคักพี่น้อง ปัจจัยเข้ามาวัดนี่หลายอีหลีเนื่องจากว่า ญาติโยมมาวัดศรัทธา ถูกต้องแล้วก็สร้างเหรียญสร้างเหรียญเพื่ออิหยังเพื่อเอาเงินมาในการสร้างวัดในการซอย คือมันก็สิมีแบบ อันคนมาขอสร้างเช่นแม่นใช่อย่างสินะมาสร้างสร้างแล้วถวายอย่างสินะมันเกิดจากการซื้อขายเหรียญพี่น้องมันเกิดจากการซื้อขายวัตถุมงคล ซึ่งก็มีการเช่าซื้อวัตถุมงคลและ วัตถุประสงค์การจัดสร้างของเหรียญแต่ละรุ่นเนี่ย เขาก็จัดคือชัดเจนไงจัดสร้างเพื่อซื้อรถพยาบาลจำนวนสองคันจัดสร้างเพื่อซื้อรถพยาบาลมอบให้โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอย่างสี่แม่เข้าใจบ่พี่น้อง อันนี้คือข่อยมาเว้าในแง่ของข่อยนะในแง่ของข่อยในแง่ที่ข่อยเห็นข่อยอยู่บ่แม่นว่าเว้าไปบ่ฮู้บ่เห็นข่อยฮู้ข่อยเห็นข่อยเลยเว้าออกมาเรื่องนี้นะพี่น้องนะหลวงพ่อนี่เมตตาอีหลีแต่แนวอันที่คนว่าให้เล่านี่ก็ต้อง ชี้แจงกันไปเนาะพี่น้องข่อยก็บ่ได้ว่า อันอีหยังเด้ว่ากันไปตามหลักฐานเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ทางวัดป่าวังน้ำเย็นเขาก็พร้อมให้ตรวจสอบอยู่เนาะเอออันนี้คือคนข้างในข่อยนี่คือคนข้างในข่อยเว้าออกมาแบบนี้ล่ะพี่น้อง คำผู้ใดแบบอยากมาวัดก็ลองมาเบิ่งได้พี่น้องลองมาเบิ่งได้วัดบ่ได้เก็บเงินค่าเข้าบ่ได้มีหยังเลยไม่ได้เก็บเงินไม่ได้อะไรแล้วแต่เจ้าสิมาเจ้าสิบ่บูชาดอกไม้อีหยังก็ซ้ำเพราะวัดเขามีค่าใส่จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแบบทำความสะอาดอย่างสิมันเป็นค่าใช้จ่ายมันบ่ได้ฟรีพี่น้องมันก็เป็นธรรมดาที่จะมีหม่องหยอด หม่องหยอดทำบุญนั่นบุญนี่มันเป็นปกติของทุกวัดแหละไปพี่น้องข่อยไปเที่ยวประเทศจีนมาข่อยยังเก็บค่าเข้าพุ่นตัว ข่อยเสียตั้งแต่บ่ทันได้เข้าไปพุ่น ท่านได้เห็นหยังพุ่นเสียผู้ละร้อยอุ้ย เออเข้าใจตรงกันเนาะ